The religious mindset says,
แนวความคิดของศาสนาก็จะบอกว่า
God forgives me <laughs> based on installment.
พระเจ้าก็จะให้อภัยกับฉันแบบทีละนิดทีละนิด
Based on my performance.
ก็ขึ้นอยู่กับการกระทำดีของ ฉัน
And so God forgives me little by little each day.
ดังนั้นถ้าฉันทำดีวันนี้พระเจ้าก็ให้อภัยกับฉันทีละนิดทีละนิดแต่ละวัน เลย
Did you know that that's religious mindset, not Christ-centered mindset?
อันนั้นก็คือแนวความคิดของศาสนาอีกไม่ได้เป็นแนวความคิดที่มีพระคริสต์เป็นศูนย์กลาง
If you're in Christ,
ถ้าคุณอยู่ในพระคริสต์แล้ว
then God has blessed you
พระเจ้าก็อวยพรคุณแล้ว ไง
with all kinds of spiritual blessings in Christ.
ด้วยพระพรแบบฝ่ายวิญญาณนานับประการในพระคริสต์
The reason He blesses us because we are in Christ.
แต่เหตุผลเดียวเลยที่พระองค์สามารถอวยพรเราได้ในทุกวันนี้เพราะเราอยู่ในพระ คริสต์
See, we need to take these truths, renew our minds,
เราจำเป็นจะต้องนำความจริงตรงนี้มาเปลี่ยนความคิดของเราใหม่
and become more Christ-centered in our belief system.
แล้วเราจะได้เป็นคนที่มีพระคริสต์เป็นศูนย์กลางในระบบความเชื่อของเรา
The simple truth is this.
ความจริงที่เรียบง่ายที่สุดเลยก็คือ
If you have a belief system that says,
ถ้าคุณมีระบบความเชื่อที่บอกว่า
I'm blessed based on what I do,
อ๋อฉันเนี่ยจะได้รับการอวยพรเพราะสิ่งที่ฉันทำ
no, then you've moved away from the gospel.
แสดงว่าคุณก็ไม่ได้ดำเนินชีวิตอยู่บนพื้นฐานของข่าวประเสริฐ
But if your belief system says,
แต่ถ้าระบบความเชื่อของคุณบอ กว่า
God has blessed me because I'm in Christ,
พระเจ้าได้อวยพรฉันเพราะว่าฉันอยู่ในพระคริสต์
that's a Christ-centered belief system.
นั่นก็คือระบบความเชื่อที่มีพระคริสต์เป็น ศูนย์กลาง
See, it shows that we need to renew our minds a lot more.
จากตรงนี้เปิดเผยให้เราเห็นว่าเรานี่แหละจำเป็นจะต้องเปลี่ยนความคิดของเราเยอะมาก เลย
Now, you may be thinking, well, if we are blessed in Christ already, why do anything else?
คุณอาจจะคิดก็ได้ว่าถ้าพระเจ้าอวยพรฉันแล้วในพระเยซูคริสต์ฉันก็ไม่ต้องทำอะไรมากขึ้นไปกว่านี้แล้วสิ
Well, to be a blessing.
การที่เราจะเป็นพระพรน่ะ
Not to be blessed,
ไม่ใช่เพื่อเราจะได้รับการอวยพร นะ
but to be a blessing.
แต่ว่าเราทำทุกอย่างเพื่อเราจะได้เป็นพระพร
Right? There are many things the Bible instructs us as Christians to do.
จริงๆแล้วมีหลายสิ่งหลายอย่างเลยที่พระคัมภีร์ได้บอกกับเราว่าเราจะต้องทำ
He has ordained us for good works.
คือพระองค์ได้ทรงแต่งตั้งหรือกำหนดเราไว้ล่วงหน้าเพื่อการทำความ ดี
He wants us to be the light, the salt of the earth.
พระองค์ต้องการให้เราเป็นแสงสว่างเป็นเกลือของโลก นี้
He wants us to be His vessels on the earth.
พระเจ้าต้องการให้เราเป็นภาชนะให้กับพระองค์บนโลกใบ นี้
So there are many things for us as Christians to do.
จึงยังมีหลายสิ่งหลายอย่างมากที่เราซึ่งเป็นคริสเตียนจะต้องทำ ด้วย
Even when we talk about giving into the work of the gospel.
และถ้าพูดถึงเรื่องของการถวายการสนับสนุนการเงินให้กับการประกาศข่าวประเสริฐ
Right? So those are things to do, obviously,
อันนั้นก็แน่นอนมันเป็นสิ่งที่เราต้องทำ
but not for God to bless us,
แต่เราไม่ได้ทำเพื่อจะให้พระเจ้าอวยพร
but to be a blessing
เราทำออกไปเพื่อเราจะเป็นพระพร
because we're blessed in Christ.
เพราะว่าเราได้รับการอวยพรไว้แล้วในพระคริสต์
You see, there's a huge difference between religion and Christ-centered life.
คุณก็จะเห็นว่ามันมีความแตกต่างอย่างมหาศาลระหว่างการเป็นคริสเตียนแบบศาสนาและ การดำเนินชีวิตคริสเตียนที่มีพระคริสต์เป็นศูนย์กลาง
The religious mindset says,
แนวความคิดของศาสนาก็จะบอกว่า
God forgives me <laughs> based on installment.
พระเจ้าก็จะให้อภัยกับฉันแบบทีละนิดทีละนิด
Based on my performance.
ก็ขึ้นอยู่กับการกระทำดีของ ฉัน
And so God forgives me little by little each day.
ดังนั้นถ้าฉันทำดีวันนี้พระเจ้าก็ให้อภัยกับฉันทีละนิดทีละนิดแต่ละวัน เลย
Did you know that that's religious mindset, not Christ-centered mindset?
อันนั้นก็คือแนวความคิดของศาสนาอีกไม่ได้เป็นแนวความคิดที่มีพระคริสต์เป็น ศูนย์กลาง
In fact, the Christ-centered gospel says this,
ในความเป็นจริงแล้วข่าวประเสริฐที่มีพระคริสต์เป็นศูนย์กลางได้บอกว่า
that God has forgiven you 100%
พระเจ้าได้ให้อภัยกับคุณแล้วอย่าง 100% เต็ม
in Christ.
ในพระคริสต์
He's not slowly, slowly forgiving you.
พระเจ้าไม่ได้แบบว่าให้การอภัยกับคุณเนี่ยทีละนิดทีละนิดแต่ละวัน
In Christ, He has perfectly 100% forgiven you.
คือในพระคริสต์เนี่ยพระเจ้าให้อภัยกับคุณอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ 100% เต็มเลย
Now, if you cannot accept that, I'm sorry to say you have a religious mindset.
ถ้าคุณไม่สามารถยอมรับความจริงตรงนี้ได้ผมก็ต้องขอโทษที่จะบอกว่าคุณเนี่ยยังคงมีความคิดตามหลักศาสนาอยู่
And we need to be set free.
ดังนั้นเราควรที่จะหลุดพ้นออกมาจากความคิดแบบนี้
Many times we may not say this, but we are afraid of the true gospel.
หลายๆครั้งเราอาจจะไม่ได้พูดออกมาจากปากของเราแต่ในใจลึกๆเรารู้สึกกลัวความจริงของข่าวประเสริฐ มาก
Because the true gospel sounds like license to do anything.
เพราะว่าความจริงของข่าวประเสริฐมันฟังดูแล้วเหมือนเราเปิดโอกาสให้กับทุกคนเนี่ยอยากทำอะไรตามใจตัวเองก็ได้
But the truth is,
แต่ความเป็นจริงก็ คือ
it is the true gospel that truly transforms us.
ข่าวประเสริฐที่แท้จริงนี่แหละที่สามารถจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้ไหม
All right, so you might say, well, then when I do something wrong, do I still need to ask God to forgive me?
คุณอาจจะสงสัยก็ได้ว่าเอาแล้วถ้าเกิดว่าตอนนี้ฉันทำอะไรผิดไปฉันจะต้องขอให้พระเจ้าเนี่ยให้อภัยฉันไหม
Remember this, in any relationship, that's a healthy thing to do.
อย่าลืมนะว่าในทุกความสัมพันธ์แหละการที่เราทำอะไรผิดแล้วเราขอโทษเนี่ยมันคือสิ่งที่ดีที่เราควรจะทำ
When you say, I'm sorry to God,
เมื่อคุณบอกกับพระเจ้าว่าพระเจ้าลูกขอโทษนะ
it is your heart being soft towards the things of God.
มันกำลังทำให้หัวใจของคุณเนี่ยอ่อนนุ่มขึ้นกับสิ่งต่างๆของ พระเจ้า
The truth is, God's attitude towards you never changes.
แต่ความเป็นจริงก็คือทัศนคติที่พระเจ้ามีกับคุณนั้นยังไงก็ไม่เคยเปลี่ยนอยู่ แล้ว
But when we admit our mistake before God,
เพียงแต่เมื่อเราเนี่ยยอมรับในความผิดพลาดที่เราทำต่อหน้า พระเจ้า
it keeps our heart soft towards the things of God.
มันก็จะทำให้หัวใจของเรามีความอ่อนนุ่มกับสิ่งต่างๆของพระเจ้ามาก ขึ้น
Because in Christ,
เพราะว่าในพระคริสต์
God has perfectly forgiven us.
พระเจ้าให้อภัยกับเราอย่างครบถ้วนสมบูรณ์อยู่แล้ว
And He will never withdraw that forgiveness.
และพระองค์ก็จะไม่มีวันถอนการให้อภัยนี้ไปจากชีวิตของเรา
Because Jesus paid the perfect price.
เพราะพระเยซูเป็นผู้ที่จ่ายราคาชดใช้ให้กับเราอย่างสมบูรณ์แบบ
In Hebrews 8:12, the scripture says,
ในฮีบรูบทที่8ข้อ12ข้อพระคัมภีร์นี้ได้บอกว่า
For I will be merciful to their unrighteousness, and their sins and their lawless deeds I will remember no more.
เพราะเราจะอภัยความชั่วช้าของเขา และจะไม่จดจำบาปทั้งหลายของเขาอีกต่อไป
Well, that's kind of, mind-blowing truth right there.
ตรงนี้เป็นความจริงที่ทำให้เรารู้สึกว่าทั้งงงทั้งตะลึงไป เลย
You see, if we are religious, it's hard for us to swallow this truth.
ถ้าเรายังมีความคิดตามหลักศาสนาก็จะเป็นอะไรที่ยากหน่อยที่เราจะเชื่อในความจริง นี้
Notice sometimes when we read this, we really struggle to accept.
เราลองสังเกตดูนะบางครั้งเราอ่านเจอความจริงแบบนี้เราก็รู้สึกว่ามันก็เชื่อยากเหมือน กัน
But that's what the Christ-centered gospel says.
แต่นี่ก็คือข่าวประเสริฐที่มีพระคริสต์เป็นศูนย์กลางได้บอกกับเรา
Notice God says that their lawless deeds and sins I will remember no more.
ให้เราดูนะตรงนี้เป็นคำพูดของพระเจ้าเลยพระเจ้าบอกว่าเราเนี่ยจะไม่จดจำบาปทั้งหลายของเขาอีกต่อไป
How can the all-powerful, all-wise God not remember something?
พระเจ้าที่เปี่ยมไปด้วยสติปัญญาความฉลาดแล้วก็ฤทธานุภาพทั้งสิ้นเป็นของพระองค์เนี่ยพระองค์จะลืมอะไรบางอย่างได้ยังไงอะ
When God does not remember something,
เมื่อพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าจะไม่จดจำอะไรบางอย่าง
it has to be intentional.
นั้นหมายความว่าพระเจ้าตั้งใจที่จะไม่จำ
It has to be intentional.
พระเจ้าตั้งใจที่จะไม่จำ
And not because he has gone soft on sin.
แต่ไม่ได้หมายความว่าพระเจ้ากลัวเราเสียใจก็เลยยอมกับสิ่งที่เป็นความบาปไปไม่ใช่
It's not because God compromises.
และไม่ใช่เป็นเพราะพระเจ้าเนี่ยยอมประนีประนอม
But God remembers our sins no more because
แต่เหตุผลที่พระเจ้าไม่จดจำบาปของเราไว้อีกต่อไปนั้นเพราะว่า
Jesus completely took our punishment on the cross.
บนกางเขนพระเยซูได้รับโทษในความบาปทั้งหมดของเราไปแล้ว
And that through Jesus Christ, he has perfectly forgiven us.
และโดยผ่านทางพระเยซูคริสต์นี้เองจึงทำให้พระเจ้าสามารถให้อภัยกับเราได้อย่าง สมบูรณ์แบบ
So he remembers our sins no more.
พระเจ้าจึงไม่จดจำบาปของเราไว้อีกต่อ ไป
See, to be Christ-centered, we need to renew our minds.
ในการที่เราจะมีชีวิตแบบมีพระคริสต์เป็นศูนย์กลางได้เราต้องเปลี่ยนความคิดของเราใหม่ ก่อน
If we want to break free from religious mindset,
ถ้าเราเองอยากจะหลุดออกมาจากแนวความคิดของศาสนา
we really have to accept the simple truths of the gospel.
เราก็ต้องฝึกที่จะยอมรับความจริงของข่าวประเสริฐแบบง่ายๆไปเลย
Then what are we going to do? Are we going to contradict what God says here?
คือถ้าเราไม่เชื่อแล้วยังไงอ่ะเราอยากจะขัดแย้งกับคำพูดของพระเจ้าที่พระเจ้าพูดไว้ตรงนี้หรอ
Are we going to tell God, God, there's no way you can forget my sins?
หรือเราอยากจะไปเถียงกับพระเจ้าว่าโอ้พระเจ้าเป็นไปไม่ได้มั้งที่พระองค์จะมาลืมความบาปของลูกเนี่ย
But that's what God says.
แต่นี่คือสิ่งที่พระเจ้าพูด นะ
I will remember your sins no more.
เราจะไม่จดจำบาปของเจ้าไว้อีกต่อไป
The Message translation says,
จากในฉบับ Message ได้บอกว่า
their slate will be wiped clean.
คือความผิดทั้งหมดของเขาเนี่ยก็จะถูกลบล้างออกไปหมดเลย
Completely. It's a blank page now.
คือกลายเป็นเหมือนกระดาษสีขาวที่ไม่เคยมีรอยเปื้อนใดๆมาก่อน
That's why in Christ we become righteous before God.
นั่นก็ คือความหมายของการที่ในพระคริสต์เนี่ยเราได้กลายมาเป็นคนชอบธรรมของพระเจ้า
Right now, we stand before God just as if we never ever sinned.
ในขณะนี้เมื่อเรามายืนอยู่ต่อพระพักตร์ของพระเจ้าเนี่ยพระเจ้ามองเห็นเราเหมือนเราไม่เคยทำบาปมาก่อนเลย
The Bible calls that righteousness.
พระคัมภีร์เรียกสิ่งนี้ว่าเป็นความชอบธรรม
And that's because we are in
และเป็นเพราะเราอยู่ในพระคริสต์
See, that's a Christ-centered mindset.
อันนั้นก็คือจิตสำนึกที่มีพระคริสต์เป็น ศูนย์กลาง
But religious mindset will also say, no, I have to work towards my righteousness.
แต่ว่าจิตสำนึกของศาสนาก็จะบอกว่าไม่สิฉันจะต้องประพฤติมากขึ้นเพื่อฉันจะได้เป็นคนชอบธรรม มากขึ้น
See, in Christianity, Christianity is so different from religion.
แต่ในการเป็นคริสเตียนนั้นมันแตกต่างจากศาสนามากเลย
We don't try to live right to become right before God.
เราไม่ได้พยายามดำเนินชีวิตแบบถูกต้องเพื่อจะเป็นคนที่ดีต่อสายตาพระเจ้านะ
No, God makes us right in Christ
พระเจ้าทำให้เราเป็นคนที่ถูกต้องเป็นคนที่ดีก่อนละ
and then gives us the power to live right.
แล้วหลังจากนั้นพระองค์ก็ให้พลังกับเราที่จะดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องตามลักษณะของ เรา
Now, if some of you are wondering, there is power and great blessing in living right, obviously.
คือแน่นอนอยู่แล้วว่ามันจะมีทั้งพระพรแล้วก็สิ่งดีๆเกิดขึ้นอยู่ในการดำเนินชีวิตตามแนวทางที่ดี
Sin is always destructive.
เพราะว่าอย่าลืมนะว่าบาปเนี่ยมันคือพลังของการทำลายจริงๆความบาปมันทำลายอำนาจมันทำลายจิตใจของเรา
Sin destroys our hearts. Sin will always move us in the wrong direction.
แล้วบาปมันก็จะดึงเราไปในเส้นทางที่ผิดเสมอ
But the truth is this.
ความเป็นจริงเลยก็ คือ
The power is not in trying to be right.
พลังมันไม่ได้อยู่ในการที่เราพยายามจะเป็นคนที่ถูกต้องด้วยตัวเรา
The power is in believing that Christ has made us right.
เอง แต่พลังมันอยู่ในการที่เราเชื่อว่าพระคริสต์ต่างหากที่ทำให้เราเป็นคนถูกต้องแล้ว
See, the more you see yourself righteous,
ยิ่งคุณมองเห็นตัวเองเป็นคนที่ชอบธรรมมากเท่าไหร่
you will have the power to live right.
คุณก็จะมีพลังในการดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง มากขึ้น
See, that is a Christ-centered mindset.
ตรงนี้แหละที่เราเรียกว่าการมีจิตสำนึกหรือแนวความคิดที่มีพระคริสต์เป็นศูนย์กลาง
Another sign that a Christian is religious is this.
อีกสัญญาณหนึ่งที่บอกให้รู้ว่าคริสเตียนคนนี้ยังเป็นคริสเตียนแบบศาสนาอยู่
They believe that they have a debt they owe to God.
คือเขาคิดว่าเขายังติดหนี้บุญคุณหรือติดหนี้ค้างพระเจ้า
See, if you believe you have a debt towards God,
ถ้าคุณคิดว่าคุณติดหนี้ค้างพระเจ้า
that's a religious mindset.
นั่นก็คือแนวความคิดของศาสนา
That's not the gospel.
นั่นไม่ใช่ข่าวประเสริฐ
I know some of you are hearing <laughs> that for the first time.
ผมรู้ว่าบางคนอาจจะเพิ่งได้ยินประโยคนี้เป็นครั้งแรก
But the very definition of grace means
แต่คำนิยามของพระคุณนั้นบอกว่า
there is no debt on your head towards God.
คือคุณไม่ได้ติดหนี้ค้างไม่ได้ติดหนี้บุญคุณใดๆต่อพระเจ้าเลย
What am I saying?
ผมหมายความว่ายังไง
Jesus Christ paid in full for us.
พระเยซูคริสต์เนี่ยได้จ่ายราคาให้กับเราคือครบถ้วนทุกประการ
Not Jesus pays 50, we pay 50.
ไม่ใช่ว่าพระเยซูจ่ายไว้ครึ่งหนึ่งและอีกครึ่งหนึ่งเราต้อง จ่าย เอง
No, that's not the gospel.
เพราะตรงนั้นไม่ใช่ข่าวประเสริฐ
The gospel is simple.
ข่าวประเสริฐเนี่ยจริงๆง่ายมากเลย
Christ paid our debt
คือพระคริสต์จ่ายหนี้ของเรา
fully.
เต็ม จำนวน
In fact, he overpaid actually.
คือจริงๆพระองค์จ่ายเกินความเป็นจริงด้วยซ้ำ
Right? Because he gave his life, the perfect life on the cross.
เพราะพระองค์ได้สละชีวิตของพระองค์ซึ่งเป็นชีวิตที่สมบูรณ์แบบบนกางเขนนั้น
So the gospel says
ข่าวประเสริฐจึงบอกว่า
all our debt Christ has paid perfectly.
คือหนี้ทุกอย่างที่เราติดค้างพระเจ้าพระเยซูคริสต์จ่ายให้เราครบถ้วนหมดแล้ว
So Christians have no debt towards God.
การเป็นคริสเตียนจึงไม่ได้ติดหนี้บุญคุณใดๆกับพระเจ้าอีก
And so what happens?
แล้วเกิดอะไรขึ้น
When we see such goodness and love and generosity of God,
เมื่อเราได้เห็นความรักความดีความใจกว้างของพระเจ้าขนาดนี้
we want to worship Him.
เราเองก็มีใจอยากนมัสการพระองค์
We want to love Him back.
เราเองก็มีใจอยากรักพระองค์บ้าง
We want to serve Him.
เรามีใจอยากรับใช้พระองค์
And we want to partner with His work in the earth.
และเราเองก็มีใจอยากเป็นหุ้นส่วนกับการงานของพระเจ้าที่พระองค์อยากจะทำบนโลกใบนี้
See, now we don't do these things to pay off to God.
ตอนนี้เราไม่ได้ทำสิ่งต่างๆเหล่านี้เพื่อจะเป็นการจ่ายชดใช้ให้ พระเจ้า
We do these things because we're grateful.
แต่เราทำสิ่งต่างๆเหล่านี้เพราะเราแค่อยากจะขอบคุณพระองค์เท่านั้นเอง
In the Bible,
ในพระคัมภีร์
there are two kinds of slaves,
ก็จะมีทาสอยู่สองประเภทด้วยกัน
right? One is a slave that we know.
ประเภทแรกก็การเป็นทาสเหมือนแบบทั่วๆไปที่เรารู้จัก
You owe something, so you become a slave.
คือคุณติดหนี้ค้างอะไรบางอย่างคุณก็เลยจำเป็นต้องไปเป็นทาสรับใช้ เขา
And you're a slave, and that's how you pay back.
แล้ว
Sometimes your whole life.
คือการเป็นทาสตรงนี้ก็เท่ากับคุณกำลังจ่ายชดใช้หนี้ที่คุณติดค้างเขาหรือบางครั้งเนี่ยคุณก็ต้องทำงานให้เขาไปทั้งชีวิต เลย
But there's another word or term that is used by Paul in the New Testament,
แล้วมันก็จะมีอีกคำหนึ่งซึ่งเปาโลได้นำมาใช้ในพันธสัญญา ใหม่
which if you literally translate, it means love slave.
ถ้าคุณแปลออกมาเป็นความหมายของการที่บอกว่าเราเป็นทาสด้วยความสมัครใจ
Love slave.
เป็นทาสด้วยความรักด้วยความสมัครใจ
Well, what is that?
ความหมายตรงนี้คืออะไร
You see, in those days,
ในสมัยก่อน
sometimes the owner will tell the slave,
บางครั้งเนี่ยเจ้านายก็จะบอกกับคนที่เป็นทาส
I'm setting you free.
ว่าเอาละวันนี้เราจะให้เจ้าเป็นอิสระละ
You don't have to be a slave anymore.
เจ้าไม่ต้องมาเป็นทาสเราอีกแล้ว นะ
You don't have to serve anymore. You're free to go.
เจ้าไม่จำเป็นต้องมาคอยรับใช้เราละเจ้าเป็นอิสระเจ้าไปได้เลย
So legally, he's free.
ตามกฎหมายเขาก็เท่ากับเป็นอิสระ
But the slave loves the owner so much
แต่เนื่องจากว่าทาสคนนี้เนี่ยเขาก็มีใจรักเจ้านายของเขา มาก
that he decides that he will serve the master all his life.
เขาก็เลยตัดสินใจว่าเขาไม่ไปไหนเขาอยากจะรับใช้เจ้านายของเขาไปตลอดทั้งชีวิตเลย
Not because he has to pay off the debt.
ไม่ใช่เพราะว่าเขาจะต้องไปจ่ายชดใช้หนี้สินใดๆทั้ง สิ้น
Not because he's forced to,
ไม่ใช่เพราะเขาถูกบังคับ
but because he loves the master.
แต่เป็นเพราะว่าเขามีหัวใจรักเจ้านายของเขา
And Paul says,
และเปาโลจึงบอ กว่า
I'm a love slave to Jesus Christ.
ข้าพเจ้าเนี่ยก็เป็นทาสที่รับใช้พระเยซูคริสต์ด้วยใจรัก